สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะฮะวันนี้ได้มาอีกหนึ่งชุดครับกับพระปิดตาจินดามณีพระอาจารย์สุริยันครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่ๆนะฮะ17 รายการนะฮะได้มานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะฮะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะพี่นะ หรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายสำหรับรายการแรกนะครับ รายการแรกครับ รายการที่1ครับนี่มาเป็นรายการนี้เลยพี่ชาย นี่ฮะสวยๆเลยรายการนี้เลข code number 172เป็นพระจิตตาจินดามณีพระอาจารย์สุริยันครับรายการนี้นะครับมาเป็นเนื้อจินดามณีนะครับปิดแผ่นทองครับสวยๆเลยนี่ปิดแผ่นทอง นะครับ นี่ฮะเลข code number 172ครับ เลข code number 172ครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่250 บาทฮะแบ่งปันพี่ๆที่250 บาทครับรายการที่1ฮะ รายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกสายลุ้งนะครับเลข code number 190ครับเลข code number 190ครับรายการที่2นะครับนี่ นะครับรายการนี้แบ่งปันที่200 บาทครับแบ่งปันที่200 บาทครับรายการที่2นะครับนะพี่นะสวยๆเลยนี่ฮะเนื้อคมๆนะ นี่ฮะนูนๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่3ครับ นี่ฮะ รายการที่3ครับรายการนี้สวยๆพี่ชายเลข code number หมายเลข98นะฮะฝังท้องไหลครับรายการนี้ฮะรายการนี้เอาไป200 บาทครับรายการที่3ครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเลข code number 154ฮะ เลข code number 154ครับนี่ เนื้อดำใบลานครับนะสวยๆพี่ชายรายการนี้เอาไป200 บาทเช่นเดียวกันครับนะ200 บาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการไหน200สามารถจับคู่350 บาทได้เลยนะพี่นะ พิเศษให้นะครับนะ ต่อมาครับมารายการท็อปๆเลยพี่นะต้ององค์นี้เลยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับหน้ากากนะฮะปิดเงินหน้ากากเงินแข้งเงินนะนี่ ฮะมือเงินแข้งเงินครับพี่ชายรายการนี้นะครับ นี่ฮะคลุกว่านนะครับเลข code number 15นะครับเลข code number 15รายการนี้นะขอที่400 บาท รายการนี้เอาพิเศษให้รายการนี้ผมขอ350ผมจบให้ครับ พิเศษนะนี่คือรายการองค์ท็อปเลยนะพี่นะรายการที่5เลยครับ รายการที่6รายการนี้เนื้อดำใบลานปิดแผ่นทองคำแท้นะครับนะปิดแผ่นทองนี่ ฮะเลขค้นเบอร์192ครับนะปิดแผ่นทองนะครับ เลขค้นเบอร์192นะครับโทษทีพี่นะ นี่ครับรายการนี้250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนี่ครับตะกรุด3กษัตริย์พี่เงินทองนาคเลขค้นเบอร์91เลขค้นเบอร์91พี่รายการนี้300 บาทนะพี่นะตะกรุด3กษัตริย์นะพี่นะ นี่ฮะตะกรุด3กษัตริย์นะครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับนะ เลขค้นเบอร์นะหมายเลข46รายการนี้ตะกรุดเงินแท้3ดอกฮะ ตะกรุดเงินแท้3ดอกครับพี่รายการนี้รายการที่8นะครับแบ่งปันที่300นะฮะแบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่8นะพี่นะ ต่อมารายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone ฮะเป็นเนื้อ two-tone ครับรายการนี้เป็นเนื้อ สายลุ้งนะครับองค์ดำใบลานแข้งเงินแท้เลขค้นเบอร์หมายเลข46ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข46ครับรายการนี้แบ่งปันที่300นะครับแบ่งปันที่300 บาทครับพี่ชายรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะตะกรุดเงินแท้2ดอกนะฮะเลขค้นเบอร์63นะครับคุกว่านนะครับรายการนี้เอาไป280 บาทนะครับ200เอาไป250 บาทแล้วกันพี่250 บาทแล้วกันครับนะกำไรเงินแท้ครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับนะปิดแผ่นทองนะครับเลขค้นเบอร์169นะปิดแผ่นทองหน้าหลังนะพี่นะนี่ฮะปิดแผ่นทองหน้าหลังนะครับ รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่11นะครับ300 บาทนะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับรายการนี้เขียวมรกตปิดแผ่นทองเลขค้นเบอร์62รวมกันได้8เลขรวยครับ รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่250 บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่250 บาทนะครับรายการที่12เลขค้นเบอร์62รวมกันได้8ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่13ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีตะกรุด3กษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลข92นะครับรายการนี้แบ่งปันที่280 บาทครับรายการที่13ขอ280 บาทนะครับ รายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับคุกว่านมวลสารตะกรุดเงินแท้1ดอกพี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข71รวมกันได้8ครับนะรายการนี้รายการที่14ขอที่250 บาทครับรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณโรยจีวรหลวงปู่เลขค้นเบอร์165เลขค้นเบอร์165รายการนี้ขอที่220 บาทนะครับขอ220 บาทครับพี่ชายรายการที่15ครับ ต่อมาครับรายการที่ 16 ครับ รายการที่ 6 รายการเนื้อเขียวมรกตเลขค้นเบอร์ 190 นะครับรายการนี้คุกจีวรหลวงปู่ครับขอที่220 บาทครับนะคุกจีวรหลวงพระอาจารย์สุริยันขอ220 บาทครับรายการที่ 16 นะครับ ต่อมารายการที่ 7 รายการนี้เป็นเนื้อก้นหอยนะครับนะเป็นเนื้อลายก้นหอยนะฮะองค์ว่านนะครับองค์ว่านนะครับเลขค้นเบอร์161ฮะเลขค้นเบอร์161หามเงินหามทองครับพี่นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่220 บาทนะครับ220 บาทครับพี่ชายรายการที่ 17 ครับ รายการที่ 8 รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเลขค้นเบอร์153ครับนะฝังทองไหลครับฝังทองไหลครับพี่ชายรายการที่ 18 รายการนี้ขอ200 บาท รายการนี้ขอที่200 บาทครับรายการที่ 18 นะครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะฮะ18 รายการนะครับลองเลือกชมดูนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ